ครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุคนครับมื้อนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดโยเกิร์ตกินเนาะ ซึ่ง วัตถุดิบหลักๆเฮาเนี่ยก็สิมี ตัวนมจืดนะครับ ในที่ผมใส่สองกล่องแล้วก็สิมี อยู่ตัวโยเกิร์ต original ครับ ที่ว่าสิเป็นหัวเชื้อ ซึ่งมีแค่สองอย่างนี้ครับก็เพียงพอที่สิเฮ็ดให้ กลายเป็นโยเกิร์ตได้แล้วครับ แต่เผอิญว่าผมมีน้ำผึ้งหลวงเดือนห้า ขวดนี้ครับซึ่งบ่ทันได้เบิดอายุครับผมก็สินำเอามาใส่ครับเพื่อเสริมความหวานแล้วก็ คุณค่าทางอาหารครับ ในขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องเราก็สิเทนมลงในหม้อเลยครับ ครับผมพี่น้องในขั้นตอนต่อไปครับเราก็สิเอาหม้อมาตั้งไฟไว้ครับใส่ไฟอ่อนๆนะครับบ่ต้องให้มันแห้ง ซึ่งขั้นในขั้นตอนนี้ครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่สิเฮ็ดให้นมครับมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นครับเพราะว่า เพื่อเป็นการเร่งปฏิกิริยาในการเกิดโยเกิร์ตที่เร็วขึ้นเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งครับมันสิกลายเป็นการพาสเจอไรส์แบบอ่อนๆครับซึ่งอุณหภูมิสิอยู่ระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสครับแต่ว่า คันสิพาสเจอไรส์แบบอ่อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสมันต้องใช้เวลา อ่าประมาณ สามสิบ นาทีครับคันเป็นแบบพาสเจอไรส์แบบอุณหภูมิสูงใช้เวลา สิบห้านาทีครับแต่เฮาสิบ่ถึงขนาดนั้นครับ เฮาก็คนไปเรื่อยครับเอาแค่อุ่นๆก็พอครับพี่น้อง พอเอามาหยดลงใส่มือใส่แขนเนี่ยให้มันนี่ รู้สึกว่าร้อนแต่ว่าหั้งบ่ร้อนเกินไปครับ ผมคาแต่จับโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวผมสิลองหยดใส่ขาเจ้าของเบิ่ง ตักมากับมันนี่ครับพี่น้อง เอื้อ อืม เป็นร้อนๆอุ่นๆอยู่ครับก็ถือว่าใส่ได้แล้วครับขนาดนี้ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดแก๊สครับพี่น้อง แล้วเราก็สิถิ่มพริก อ่าพักไว้จะข้าวครับ จนกว่าแปลว่าให้ อุณหภูมินมมันเย็น เป็นปกติเนาะครับเพราะว่าคันเราเอาโยเกิร์ตใส่ตอนนี้ครับมันอาจจะเฮ็ดให้ หัวเชื้อ จุลินทรีย์ที่ว่าอยู่ในโยเกิร์ตน่ะ ตายได้นะครับหรือ คันมันบ่ตายประสิทธิภาพในการที่จะให้เป็นโยเกิร์ตมันอาจสิต่ำครับ ตอนนี้ตัวนมที่เราต้มแล้ว มันก็เย็นลงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็สิเติมน้ำผึ้งครับเพิ่มรสชาติเพิ่มความหวานแล้วก็คุณค่าทางอาหารให้โยเกิร์ตของเราครับ ครับพี่น้อง ผมก็สิใส่ ไปทั้งเบิดหนึ่งช้อนแกงครับ ใส่น้ำผึ้งลงไป เอ้าอยากมันบ่แซ่บแถมอีกจากเครื่องซ้อนก็แล้วกัน <laughs> ครับในขั้นตอนต่อไปครับเราก็สิทำการใส่หัวเชื้อนะครับซึ่งเป็นตัวโยเกิร์ตครับ คันสิดีที่สุดก็คือว่าต้องใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือรส original เลยครับในที่นี้ผมก็ใส่ ของบัลแกเรียนะครับสายพันธุ์ แอล บี แปดหนึ่ง ครับ ตักกะกะเอาครับ บ่ต้องใส่หลาย ผมสิใส่ประมาณหนึ่งส่วนสามของ ปริมาตรอ่ากล่องโยเกิร์ตนี้ครับ ประมาณนี้แหละครับ หลังจากที่ว่าเราใส่โยเกิร์ตกับน้ำผึ้งลงไปทั้งสองนะครับ ให้เราคนๆให้มันเข้ากันครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็สิเอา ส่วนผสมของเราจากในหม้อนี่เทใส่ หม้องภาชนะจัดเก็บเนาะครับ เสร็จแล้วเราก็สิใส่ฝาปิดให้มิดชิดครับ หลังจากนั้นให้เรานำ ใส่ภาชนะบรรจุแล้วเอาไปตั้งในที่มืดครับ ในที่นี้ผมก็สิเอาตั้งใส่หม้อนี้ครับแล้วใส่ฝาปิด ตั้งให้มันเสร็จตัว ประมาณหก ถึงแปดชั่วโมงครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณยี่สิบสองชั่วโมง นิดๆแล้วนะครับ ของการหมักโยเกิร์ตของผมเดี๋ยวสิพาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เปิดออกมาครับ เปิดฝาออกมาครับ โอ้ อืมพอแต่แค่เบิ่งแล้วถือว่าเป็นก้อน ดีอยู่ครับ แต่ว่ามันอาจสิเป็นก้อนเหลวๆจักหน่อยครับ มันบ่ค่อยแข็งปานใดเนื่องจากว่า ผมก็บ่รู้คือกันครับ ผมบ่เคยเฮ็ดเทื่อแรกมันมีน้ำ อยู่ข้างเทิงครับ ลักษณะเนื้อผิวสัมผัสมันอาจสิบ่เนียนปานใดครับ ก็ได้เนื้อโยเกิร์ตประมาณนี้ครับผม ครับ แต่ว่าพอเราก้มดมกลิ่นมาแล้วนะครับ พี่น้องป๊าดหอมหอมหอมคือจั่ง นม กลิ่นนมผสมกับกลิ่นนมเปรี้ยวนะครับ เป็นตาน่ากินแฮงเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็สิเป็นการชิมเนาะใส่ช้อนตักขึ้นมาครับพี่น้อง อืมลักษณะมันก็สิเป็นเหลวๆจักหน่อยครับ นี่ครับ สีขาวนวลเป็นตาน่ากิน เราลองชิมเบิ่งครับ ครับชิมเบิ่งครับพี่น้อง อืม รสชาติออก เปรี้ยวๆเค็มๆจักหน่อยครับผมอืม โดยรวมถือว่าใช้ได้ครับจัดว่าเป็นโยเกิร์ต ที่ดีมีประโยชน์ด้วยล่ะครับ ส่วนที่เหลือก็ให้เราเอาใส่ไว้ในตู้เย็นไว้ครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้จุลินทรีย์มันมีการ อ่าแบ่งตัวเพิ่มไปอีกกว่านี้ครับ เพราะว่าคันบ่ให้จุลินทรีย์มันแบ่งตัว ไปอีกหลายกว่านี้นะมันก็สิ มีการเปรี้ยวอาจสิเฮ็ดให้ บูดเสียได้นะครับ การเอาใส่ตู้เย็นนี่ก็เป็นการชะลอ การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ไว้ครับพี่น้องเพื่อที่เราจะได้ ยืดระยะเวลาในการเก็บรักษาเพื่อกินในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีคำแนะนำ ก็แนะนำเข้ามากันได้ครับ ผมก็สิเอามาลองเฮ็ดเบิ่งครับ เพื่อสิสิได้ ปรับปรุงพัฒนาในการเฮ็ดโยเกิร์ตครั้งต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ